นะครับวันนี้สวัสดีกันอีกรอบนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมเดิมเกมที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เกมจุดโทษหาตังค์กันนะครับ สำหรับเฮียนะครับเฮียว่าเกมนี้มันหาตังค์ได้ง่ายมากนะครับ โอกาสที่จะชนะสูงมาก เริ่มจากมันจะให้เราเลือกประเทศก่อนนะครับ ประเทศที่เราจะเลือกนี่ครับ เยอะแยะไปหมดตุรกีอังกฤษอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เราชอบประเทศไหนเราก็เลือกประเทศนั้นได้เลยนะครับ ผมส่วนเฮียส่วนผมเนี่ย วิธีนี้ว่าผมก่อนนะฮะส่วนผมชอบอังกฤษผมก็เลือกอังกฤษ confirm ปุ๊บปั๊บ ในเกมก็มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะเฮียก็ยังไม่ค่อยจะถนัดมากเท่าไหร่นะนี่ เดิมพันนะฮะ จะกำหนดได้หมด5 บาท10 บาท25 บาท30 บาท50 บาทได้จนถึงตันมันตันที่3,100ส่วนเฮียจะเล่นรอบละ31ก่อนนะฮะ เอาแบบ basic basic ก่อนเดี๋ยวดู betting กันมีอะไรบ้างครับ ออกเหมือนเดิม ที่เล่นนี่ก็เป็นเรื่อยเปื่อยนะ มา การเล่นก็ไม่ยากนะครับ กด play เราก็จะเจอประเทศฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีมุมให้เลือกอยู่5มุม อยู่ที่เราเขาจะยิงมุมไหนหรือจะ random ก็ได้ครับส่วนเดี๋ยวเฮียจะเล่น มุมบนขวาก่อนนะฮะลองดูครับ ยิงไปแล้วครับ30 บาทรอบนึงปัดได้ปัดได้ถ้าปัดได้ก็จะเสียไปเลยรอบนั้นนะครับ31 บาทจะเสียไป แต่ถ้าเรายิงได้ นี่ครับเดี๋ยวยิงไม่เข้าก่อนโอ้โหยิงไม่เข้าอีกแล้ว ยังเล่นบ่อยอยู่นะนี่เข้าปุ๊บ คูณ 1.92 นี่แต้มวินเราจะมาแล้วครับ59 บาทนะฮะ59 บาทเราจะกด save เลยก็ได้นะเราเดี๋ยวกด save ปุ๊บนี่ ได้เลยครับตังค์59 บาท รวมกับทุนที่เราแทงไปเมื่อกี้ แต่ถ้าเราจะแทงเรื่อยๆเราก็ตังค์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดูครับดูครับ เห็นไหมครับชนะ59 บาท อีกรอบนึง ปัดได้ปัดได้เราก็จะเสียไปเลยนะฮะ เข้าแล้วครับ นี่อีกรอบนึงนี่เห็นไหมครับคูณปุ๊บเป็น119 บาท ถ้าทุกคนอยากจะเล่น2-3 ลูกก็ save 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 ได้นะฮะผมว่ามันเป็นการ save ตัวเองอยู่เหมือนกันนะ แล้วลูกก็ยิงเบอร์นี้นะฮะนี่238 บาทแล้วฮะ มีอีกทีนึงโอ้โหปัดได้หายไปเลยครับ238 บาทถ้าเป็นน้องๆน้องจะกด save ป่ะครับเป็นเฮียไม่กดครับเฮียชอบ ลุ้นครับเฮียชอบเสี่ยงทายฮะ อย่างน้อยเราเสียนิดเดียวแต่เราได้เยอะนะฮะ หายปัดได้ ลอง40 บาทดูดิฮะเดี๋ยวเพิ่มเดิมพันนะครับ เจอกันนี่ยิงได้เลยฮะ ต่อไป เอาบนอีกรอบนึง 307 บาทแล้วนะ โอ้โหปัดได้อีกแล้วนะฮะไม่คูณ30สักที เห็นไหมเดี๋ยวนี้ให้มาครับ ผมว่า ถ้าเฮีย save เนี่ยเฮียได้หลายบาทแล้วนะฮะ คิดว่าเกมนี้ได้ตังค์ง่ายมากผมโมมานะผมว่ามันง่ายมากเลยครับ เฮียจะชอบเลือกขวาบนนะฮะเฮียไม่รู้เป็นอะไร ได้อยู่ครับเข้าอยู่ครับ ลูกที่สองมาลูกสามต้องมาแล้วลูกสามต้องมาแล้วสามต้องมาแล้วลูกสี่ต้องมาแล้วลูกสี่ต้องมาแล้ว สี่ต้องมาแล้วลูกที่ห้าต้องมาแล้ว ลูกที่ห้าต้องมาแล้วครับผม เจ็ดเฮียเฮีย ปัดได้อีกแล้วดูมันดูมันดูมัน อย่าไปเล่นเยอะแบบเฮียนะครับเล่นทีละ200-300 200-300แทงตาละ30 บาทนะฮะจะได้ไม่หัวร้อนกัน นี่เฮียต้องหัวร้อนเลยเนี่ย50 บาทก่อน50 บาทก่อน นี่มันปัดได้ตลอดเลยดูดิ แต่ถ้าเราแทง safe เมื่อกี้ถ้าเฮียไม่โลภนะเฮียก็ได้แล้วนะคูณ15นะหลอมๆไปฮะ ไอ้30 บาทไป ไอ้ปัดได้แล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเกมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ